สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมาม่ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำ ซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวค่ะ เพื่อนๆที่เคยทานนะคะ ซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวแบบนี้นะคะ จะรู้ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะแรงเลยค่ะ มาม่าก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆทำนะคะ ทำออกมาเนื้อเปื่อยนุ่มเด้งแบบนี้ฉ่ำๆซอสเลยนะคะ วิธีการทำเนี่ยง่ายแสนง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ พอดีว่ามาม่าได้ซี่โครงหมูชิ้นใหญ่แบบนี้มาเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ 1 แพ็ค 1 ชิ้นแบบนี้นะคะ มาม่าซื้ออยู่ที่ประมาณ 7 เหรียญค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็นำมาลอกเอาตุงผังผืดนะคะ ที่ติดอยู่กับซี่โครงหมูเนี่ยด้านบนแบบนี้นะคะ ลอกออกมาก่อนค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะมาตัดแบ่งครึ่งนะคะ หรือว่าตัดเป็น ขนาดชิ้นที่สามารถนำไปอบได้นะคะ มาม่าจะ อบใน เตาอบนะคะ วันนี้เพราะว่าชิ้นค่อนข้างใหญ่ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วนำไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ค่ะ จากนั้นมาม่าจะต้มน้ำนะคะ ให้กะว่าให้พอท่วมซี่โครงหมูนะคะ ใส่กระป่นลงไปสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็ จะนำซี่โครงหมูใส่ตามลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้มาม่าจะใช้เป็นไฟแรงเลยนะคะ มาม่าจะต้มให้น้ำเดือดพล่านแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้ฟองที่เป็นขุ่นๆแบบนี้นะคะ ลอยขึ้นมาให้หมดค่ะ จากนั้นเราก็ตักฟองเนี่ยนะคะ ทิ้งออกไปก่อนนะคะ ตักฟองทิ้งออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาม่าก็จะใช้เวลาต้มนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับซี่โครงหมูที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะคะ ว่ามีความหนาประมาณไหนนะคะ จากนั้นเรามาทำซอสบาร์บีคิวค่ะ มาม่าจะใส่พริกไทยป่น ผงปาปริก้า ถ้าไม่มีผงปาปริก้าใช้พริกป่นแทนก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงออริกาโน่ค่ะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นมาม่าจะใช้เป็นซอสพริกค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมทุกอย่างมาม่าจะใช้เป็นแบบช้อนโต๊ะนะคะ มาม่าจะใส่ปริมาณทั้งหมดเนี่ยไว้ด้านใต้คลิปเพื่อนๆไปติดตามดูกันได้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศตามลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่น้ำมันหอยหรือซอสหอยตามลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะ ลงไปสักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อเพิ่มกลิ่นนะคะ ให้หอมมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นมาม่าจะใส่น้ำเปล่าลงไปสักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ซอสที่ทำออกมาเนี่ยค่อนข้างจะได้เยอะนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บให้นานหรือว่ากลัวใช้ไม่หมดจะนำไปตั้งไฟก็ได้นะคะ แต่มาม่าจะใช้ทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะคนผสมให้เข้ากันแบบนี้แล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นเรามาดูซี่โครงหมูนะคะ ตอนนี้ซี่โครงหมูมาม่าต้มมาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ สังเกตดูว่าซี่โครงหมูเนี่ยเขาจะตัวส่วนเนื้อนี่เขาจะล่นลงไปจนเห็นกระดูกแบบนี้นะคะ แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นเสร็จเรียบร้อยมาม่าจะนำไปล้างน้ำให้สะอาดอีกสักรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะเตรียมไปนำไปอบกันค่ะ มาม่าจะใช้แผ่นฟอยล์นะคะ เป็นแผ่นรองสำหรับย่างซี่โครงหมูนะคะ ก็จะจัดเรียงลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำซอสบาร์บีคิวที่เตรียมเอาไว้นะคะ ทาลงไปให้ทั่วๆเลยค่ะ มาม่าจะทาให้ทั่วๆทั้ง2ชิ้นเลย แล้วก็ทั้ง2ด้านเลยนะคะพอทาซี่โครงหมูด้วยซอสบาร์บีคิวจนทั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เตรียมแผ่นฟอยล์มาอีก1แผ่นค่ะ จากนั้นก็นำมาประกบลงไปแบบนี้แล้วก็พับขอบเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เราจะอบด้วยแผ่นฟอยล์แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำไปอบค่ะ จะอบด้วยหม้อทอดและน้ำมันก็ได้ หรือว่าจะอบในเตาอบก็ได้นะคะ ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 200 องศา หรือว่า 400 ฟาเรนไฮต์ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีค่ะพออบออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ยังไม่แห้งสนิทนะคะ จากนั้นมาม่าจะเปิดเอาแผ่นฟอยล์ออกแบบนี้แล้วก็ทาซอสที่เหลือตามลงไปค่ะ ให้ทั่วๆทั้ง2ด้านเลยนะคะพอทาซอสบาร์บีคิวทั่วทั้ง2ด้านแล้วนะคะ มาม่าก็จะนำไปอบต่อนะคะ ใช้อุณหภูมิเท่าเดิมเลยนะคะ 200 องศา หรือว่า 400 ฟาเรนไฮต์ แต่คราวนี้มาม่าจะอบอยู่ที่ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ เวลาในการอบต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าชอบให้ซี่โครงหมูบาร์บีคิวเนี่ยมีความแห้งขนาดไหนนะคะเพราะว่าหลังจากที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะสุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาอบเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ให้เนื้อเนี่ยแห้งลงนะคะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะคะ ซี่โครงหมูของเราเนี่ยหลุดออกมาได้แบบนี้เลยค่ะ มาม่าไม่ชอบแห้งมากๆนะคะ ก็จะได้ยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ ตัวเนื้อซี่โครงหมูก็จะหลุดออกมาได้แบบนี้เลยค่ะนุ่มๆแล้วก็ฉ่ำซอสมากๆเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกอกถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ